สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ หมากพลูจ้า หมากพลูน้ำหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ชมพูสด ก้านเขียวจ้ะ กิ่งละหกสิบบาทจ้า พร้อมส่งจ้าเพื่อนๆ ค่าขนส่งของคนสั่งซื้อจ้า นี่จ้ะ มันเป็นสีชมพูก่อนจ้ะ เวลามันแตกยอดเนาะ แล้วมันก็จะมีลายเขียว นี่จ้ะ สั่งซื้อได้จ้า พร้อมส่งจ้า กิ่งหกสิบบาทเพื่อนๆ เพาะชำที่เขาค้อเด้อ บ้านธนิตคำเที่ยงจ้า สวนสตรอเบอรี่ยายอั้มจ้า